ครับ สวัสดีครับ เรามาอยู่กับอ้ายเดือนฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมา พามาดูนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่มีอายุ 5 ปีนะครับ 5 ปีเต็มเนาะก็อันนี้ก็เป็น ช่วงเวลาของการทำชุดใบครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้จะเป็นหมอนทองนะครับ อายุประมาณ 5 ปี นะครับ ก็ลักษณะของการตัดแต่งทรงพุ่มเนาะเราพยายามให้ทรงพุ่มเนี่ยมีความโปร่งครับ แล้วก็ทำชุดใบนะครับ ให้เตรียมพร้อมสำหรับในฤดูกาลหน้านะครับ ให้พร้อมสำหรับของการทำดอกในฤดูกาลหน้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโคนนะครับ โคนทุเรียนโดยรวมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับราสีเขียวก็จะ น่าจะเกิดจากเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เราได้หว่านไปนะครับแล้วก็จะมีร่องรอยของมูลไส้เดือนที่อยู่บริเวณโคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของการให้น้ำนะ เป็นช่วงเวลากลางวันครับ เพราะว่า ในช่วงนี้ฝนอาจจะมีในเรื่องของการทิ้งช่วงบ้างครับ จึงทำให้เราจำเป็นที่จะต้องให้น้ำทุเรียนนะครับ แล้วก็เพื่อที่ให้ชุดใบในชุดใบใหม่เนี่ยเกิดขึ้นเนาะแล้วก็เป็นใบที่สมบูรณ์พร้อมที่จะ เตรียมที่จะออกดอกนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับจะเป็นช่วงเวลากลางวัน นะครับลักษณะความสูงของต้นทุเรียนเนี่ย ในระยะ 5 ปีเนี่ยเราจะยังไม่ได้ตัดปลายยอดออกนะครับ ก็ พยายามที่จะ ให้ต้นมีความสูงให้เหมาะสมแก่การทำงาน นะครับ ก็อาจจะเป็นในฤดูกาลหน้าที่เราจะทำการตัดปลายยอดออก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของโคนเนี่ยเราจะใช้วิธีการในการตัดหญ้านะครับ เราจะไม่ใช้วิธีการโดยการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ เพื่อที่จะให้รักษา นะครับความชื้นแล้วก็รักษา สภาพของดินให้มีความสมบูรณ์ นะครับ ให้ได้มากที่สุดเนาะก็จะทำให้ โครงสร้างดินหรือในส่วนของ สัตว์หน้าดินต่างๆเนี่ยสามารถอยู่อาศัยได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโคนของ ต้นทุเรียนที่มีอายุประมาณ 5 ปีเนาะส่วนด้านนู้นก็จะเป็นแปลงใหม่ครับ แปลงใหม่ที่เตรียมพร้อมที่จะ ทำการยกเนินครับ แล้วก็จะปลูกทุเรียนเพิ่มนะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นแนวไผ่ที่เราได้ทำการปลูกไว้เพื่อที่จะกันลม ในช่วงลมที่เข้ามานะครับ จะป้องกันไม่ให้ลมเนี่ย มาทำความเสียหายให้กับทุเรียนนะครับ แต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะกันได้ในระดับหนึ่งแล้วเราก็สามารถใช้ ตัวไผ่เนี่ยค้ำยันในส่วนของต้นทุเรียนได้นะครับ เพื่อประโยชน์ในอนาคตเนาะสำหรับ เพื่อนๆท่านไหนที่ปลูกทุเรียนนะครับ แนะนำให้ปลูกไผ่นะครับ เพื่อที่จะไว้ใช้งานในสวนแล้วก็เพื่อเป็นแนวกันลมนะครับ แต่ว่าเวลาเราที่จะปลูกไผ่เนี่ยเราจำเป็นที่ จะต้องยกล่องนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไผ่เนี่ย ลามมาถึงบริเวณของทุเรียนนะครับ อาจจะต้องยกล่องนะครับ ขวางบริเวณแนวไผ่นะครับ ซึ่งเราได้ทำการยกล่องไว้แล้ว นะครับแล้วก็อาจจะขยายตัวแนวร่องเพิ่มเติมขึ้นไป นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับ แต่ว่าถ้า ยังไงก็ตามนะครับ การดูแลทุเรียนเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับ ในเรื่องของการทำใบหรือทุกขั้นตอนนะครับ มีส่วนสำคัญนะพยายามรักษานะครับ ใบให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วถ้ามีโอกาสยังไงก็ จะมา แนะนำหรือว่ามาถ่ายทอดนะครับ บรรยากาศนะครับของการปลูกทุเรียนนะครับ ให้ได้ดูกันอีกเนาะโอเค สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ กับอ้ายเดือนฟาร์มครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับ